ตำนานกระบี่คู่หันซานตอนที่5อุษาไร้เขตขัน อาวุโสเมิ่งได้โปรดระงับความเศร้าโศกและรักษาสุขภาพด้วย นักพรตจี้เซียวถึงแก่มรณกรรมผู้คนบนโลกล้วนเศร้าโศก พวกเราเดินทางมาที่นี่เพื่อแสดงความเสียใจ หวังว่าเขาจะเดินทางไปสู่สัมปรายภพอย่างสงบ หลังเมิ่งเสวียหลีจุดธูปแสดงคารวะเสร็จตัวแทนสำนักอื่นๆก็ทยอยเดินขึ้นหน้าเข้ามาแสดงความเสียใจ ต่อญาติสนิทเพียงหนึ่งเดียวของจี้เซียวเจินเหริน เมิ่งเสวียหลีเผชิญหน้ากับเหล่าอาวุโสที่มีอายุมากกว่าเขาหลายสิบเท่า เพียรบำเพ็ญสูงส่งไปถึงไหนต่อไหนอย่างไม่สะทกสะท้านเจอคนรู้จักคุ้นเคยเขาก็ทักทายโอภาปราศัยมากหน่อย หากไม่รู้จักเขาก็สังเกตตัดสินฐานะอีกฝ่ายจากเสื้อผ้าวาจาน้ำเสียง มารยาทอันใดล้วนครบถ้วนรอบด้านคำพูดคำจาไม่มีเผลอไผลพลั้งปาก ทุกคนในหานซางต่างแอบถอนหายใจโล่งอกนี่ถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขามองดูคู่ร่วมบำเพ็ญของจี้เซียวได้อย่างไม่ขัดหูขัดตา เจ้าสำนักรู้สึกปลาบปลื้มทายเสียงกล่าวกับเขาลำบากเจ้าแล้วนะเมิ่งเสวียหลีตะลึงงันเรื่องนี้มีอะไรลำบากกันกลัวก็แต่ละครยังไม่ทันเบิกโรงบทละคร3 ปีของข้าจะกลับกลายเสียเปล่าก็เท่านั้นเขาหันมองไปยังป้ายวิญญาณของจี้เซียวที่ตั้งอยู่ด้านบนทว่าสายตากลับถูกคนผู้หนึ่งบังขวางเอาไว้ คนที่มาสวมอาภรณ์หลวงจีนสีเหลืองใบหน้าวัยกลางคนท่าทางอ่อนโยนอาวุโสเมิ่งมาได้เวลาพอดีอาตมามีเรื่องใคร่ขอคำชี้แนะ เมิ่งเสลียหลีแสดงคารวะน้อยๆมิกล้าเชิญสมณะกล่าวมาเถิด สมณะคนดังกล่าวพูดขึ้นช้าๆอริยกระบี่ถึงแก่มรณกรรมกระบี่อุษาไร้เข็บขันของเขาอยู่ที่ใดหรือ ทันทีที่พูดจบบรรยากาศก็เปลี่ยนเป็นเงียบสงัดขึ้นมาทันใด ไม่ว่าจะเจ้าภาพหรือแขกในใจของทุกคนต่างรู้ดีวันนี้อย่างไรก็ต้องมีการพูดถึงกระบี่อุษาไร้เขตขันแน่เพียงแต่ไม่มีใครนึกถึงว่าอารามหนานหลิงสือที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางโลกจะถามออกมาอย่างเรียบง่ายตรงประเด็นเช่นนี้ เมิ่งเสลียหลีหน้าไม่แปรเปลี่ยนสี มันเป็นของต่างหน้าของคู่ร่วมบำเพ็ญข้า เช่นนั้นย่อมต้องอยู่บนยอดเขาฉางชุน100 ปีก่อนหมู่มารบุกแดนมนุษย์หกสำนักใหญ่ทุ่มเทกำลังหลอมอาวุธวิเศษมอบแก่จี้เซียวให้เขาใช้รักษาสันติ พวกเขาใช้เหล็กอุกกาบาตของหมิงเยี่ยหูเป็นวัตถุดิบใช้หินเหล็กไฟกลางแดนดินของเป่ยหมิงซานจุดไฟ ใช้ไม้ศักดิ์สิทธิ์ของซงเฟิงกูเป็นเชื้อไฟ ใช้น้ำพุวิเศษของหนานหลิงสือทุบไฟกระบี่ มีตราเวทของอู้อินกวนประทับไว้บนตัวกระบี่ยอดฝีมือจากทุกสำนักต่างมาชุมนุมกันอยู่ที่ผาเจียนทีไม่ใช่ <laughs> ผาเจียเทียนโอ้ยแต่ ผาเจียเทียนดูจี้เจียวเซลจนเหลินเปิดเตาหลอมด้วยตนเองตอนสร้างกระบี่สำเร็จโลกหล้ากำลังวุ่นวายด้วยภัยสงครามท่ามกลางเหตุร้ายถามโถมถาไม่มีผู้ใดเคยคิดมาก่อนว่าหากจี้เซียวไม่อยู่แล้วกระบี่เล่มนี้จะไปอยู่ที่ใดหรือควรกลับสู่มือผู้ใด โลกผู้บำเพ็ญพจน์มีคำพูดประโยคหนึ่งกล่าวไว้ว่าจี้เซียวตระหง่านเหนือหานซานห่างสวรรค์เพียงสามฉือสามหมายถึงจี้เซียวบำเพ็ญเพียรบรรลุขั้นสูงสุดอยู่เหนือยอดเขาหานซานห่างจากนภาครอบครองปฐพี เพียงเอื้อมส่วนกระบี่วิเศษของเขาที่ชื่อว่าอุษาไร้เขตขันตัวกระบี่ก็ยาวสามฉือพอดี เช่นกัน สือหรือเสียสามเสียสามฉือเป็นหน่วยวัดความยาวของจีนสมัยโบราณเทียบระยะประมาณ10 นิ้วหรือเศษ1/3 เมตรปัจจุบันใช้นิ้วหมายความว่าฟุต3 ฟุตนั่นเอง3เสีย3 ฟุต เศษ1/3 เมตรก็ประมาณ1 ฟุตเนาะ ต่อไปนี้คำว่าชือหรือเสีย ในนิยายสมัยก่อนเนี่ย เขาเรียกเป็นภาษาเนี่ยภาษาจีนแต้จิ๋ว จะเรียกว่าเป็นเสีย ชือนี่ไม่แน่ใจเป็นภาษาจีนกลางหรือแมนดารินหรือเปล่านะครับเนาะ ตัวกระบี่ก็ยาว3 ฉือ3พอดีเช่นกันจากความเข้าใจเดิมของทุกคนจี้เซียวจะเป็นเจ้าของมันไปตราบนิรันดร์ไม่ต่างอันใดกับตะวันที่แขวนตัวอยู่เหนือท้องนภาสายธาราที่ไหลลงสู่มหานทีบรรยากาศภายในศาลบรรพชนเปลี่ยนแปลงลึกล้ำเมิ่งซีและหลีสัมผัสได้ถึงสายตาเฉียบคมที่กำลังจับจ้องอยู่บนร่างเขามองกลับไปยังชายวัยกลางคนรูปร่างผอมสูงผู้หนึ่งกำลังจ้องเขาเขม็งอาวุโสม่งอาจไม่รู้ก็มีเล่มนี้หกสำนักใหญ่ร่วมกันหล่อหลอมไม่อาจบอกได้ว่าเป็นของต่างที่ เป็น ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นของต่างหน้าที่คู่ร่วมบำเพ็ญของท่านทิ้งเอาไว้ให้ ชายคนดังกล่าวสวมอาภรณ์ผู้ฝึกกระบี่สีครามเข้มสะพายกระบี่โบราณเล่มหนึ่งไว้บนหลังสีหน้าเรียบเฉย เมิ่งเสวียหลีแสดงคารวะที่แท้กับอาวุโสแห่งเมิ่งเจียวหูได้ยินเช่นนั้นผู้คนบนหานซานก็ไม่พึงใจขึ้นมาเล็กๆเจ้าสำนักเพียงกล่าววาจาด้วยน้ำเสียงราบเรียบยามนั้นพวกเราร่วมหลอมกระบี่ชั่วชีวิตของจี้เซียวจับกระบี่ทำศึกเพื่อผู้คนทั่วหล้าจวบจนวันสุดท้าย ท่านมีอันใดไม่ยินยอมกระนั้นหรือผู้อาวุโสแห่งมิ่งเยี่ยหูไม่คิดเช่นนั้นเขากลับเอ่ยวาจาอย่างทรนงว่าคนตายก็ส่วนคนตายข้านับถือจี้เซียวแต่ไม่ถือหานซาน สาธุศิษย์สำนักหมิงเยี่ยหูในอาภรณ์สีครามคุมหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเขาประจันหน้าคุมเชิงอยู่เหล่าๆกับสาธุศิษย์หันซานในอาภรณ์สีขาวเจ้าสำนักหันซานกล่าวอย่างเย็นชาอาวุธพิเศษชิ้นผู้เป็นเจ้าของ หันซานเองก็ใช่ว่าจะละโมบอย่างครอบครองของวิเศษในเมื่อไม่มีผู้ใดเหมาะกับกระบี่เล่มนี้เช่นนั้นไม่สู้ทำลายมันทิ้งเสีย แต่เพียงครู่สีหน้าของผู้คนในศาลบรรพชนก็ต่างกลับกลายสมณะแห่งอารามหนานหลิงสือยิ้มกล่าวว่า อุษาไร้เขตขันติดตามจี้เซียวเจินเหรินนานปีปักใจเลือกผู้เป็นนายเนิ่นนานแล้วไหนเลยจะยอมถูกผู้อื่นควบคุมเรียกใช้ สำนักอื่นได้กระบี่ไปก็ใช่ว่าจะใช้มันได้ตามความคิดเห็นของอาตมาภาพ ทางอารามคิดว่าควรนำกระบี่เล่มนี้กลับไปหลอมใหม่สร้างเวชสตราขึ้นมา6ชิ้นแบ่งให้กับสำนักทั้ง6ย่อมเช่นนี้ย่อมเป็นการดีต่อทุกฝ่าย เหล่าบรรพชิตที่อยู่รอบกายเขาต่างขานนามพุทธองค์ขึ้นพร้อมกัน เสียงกล่าวว่าอามิตาพุทธดังขึ้นติดติตามมา อามิตาพุทธสาธุศิษย์หนุ่มจำนวนมากไม่เข้าใจว่าเรื่องราวแท้จริงเป็นเช่นไรบ้างก็ถามเสียงถามพรรคพวกข้างกายอารามหนานหลิงสือคิดจะทำอะไรกันแน่เป็นคนก่อเรื่องขึ้นคนแรกแท้ๆแต่ตอนนี้กลับเอ่ยปากแทนหานซาน กระบี่อยู่ในมือผู้ใดล้วนไม่เกี่ยวอันใดกับเหล่าบรรพชิตทว่าพวกเขาเพียงไม่ปรารถนาจะเห็นหก <coughs> สำลักน้ำลาย ทว่าพวกเขาเพียงไม่ปรารถนาจะเห็นหกสำนักต้องห้ำหั่นกันเองเพียงเพื่ออาวุธวิเศษจนผู้คนทั่วหล้าต้องแปดเปื้อนไปด้วยกลิ่นคาวเลือดถึงได้ยอมออกหน้าไกล่เกลี่ยใต้หูเหนือซาน แต่ยอมถอยกันคนละก้าวน่าเสียดายใจคนแค่ฝืนหนังกั้นผู้ออกบวชไร้ลุ่มหลงเกรงก็แต่ผู้อื่นหายินดีไม่ ใต้ซือเช่นนี้หาได้ถูกต้องไม่ อาวุโสแห่งสำนักอู้อินกวนกล่าว อาวุธวิเศษสร้างสำเร็จนั่นย่อมเป็นสิ่งที่สวรรค์ประทานให้ พวกเราทุ่มเทเลือดเนื้อแรงกายแรงใจหลอมกระบี่ จะทำลายง่ายๆได้เช่นไรหลอมขึ้นใหม่ทำลายสิ่งของตามอำเภอใจ ต่อให้กระบี่อุษาไร้เขตขันไม่ออกจากฝักอย่างไรก็เป็นอาวุธวิเศษ มีพลังของมันควบคุมไม่ว่าข่ายเวทใดๆย่อมมีอานุภาพเพิ่มพูนหลายสิบเท่า สำนักอู้ อินกวนไม่ใช้อาวุธทำเพียงศึกษามรรคาเวทสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนต่างรู้ดีว่าที่อีกฝ่ายพูดนั้นล้วนเป็นความจริง อาวุโสเขาเป่ยหมิงซานเอ่ยขึ้นว่าหากอริยกระบี่มีสิทธิ์สืบทอดวิชาเช่นนั้นกระบี่เล่มนี้ ย่อมสมควรส่งต่อให้ผู้เป็นศิษย์แต่ต่อให้ไม่มีขอเพียงเขากล่าวมาคำเดียวกระบี่เล่มนี้ก็สมควรตกสู่คนผู้นั้นถึงตอนนั้นเป่ยหมิงซานของข้าย่อมยินยอมพร้อมใจไม่มีคำพูดอื่นใดอีกก็ว่าอริยกระบี่เคยเอ่ยปากเรื่องนี้หรือไม่ แม้หันซานจะได้เปรียบที่เป็นเจ้าบ้านแต่พวกเขาก็ไม่ปรารถนาที่จะแตกหักกับสำนักอื่นๆพร้อมกันเป็นจำนวนมากถึงพวกเขาจะคิดว่าตนมีเหตุผลมากมายที่สามารถอ้างได้ แต่ก็มีผู้ใดได้ชื่อว่ารบกวนดวงวิญญาณของจี้เซียว บรรยากาศในศาลบรรพชนตึงเขม็งราวกับเกาทัณฑ์ที่ขึ้นสายทาบลูกธนูรออยู่ก่อนแล้วขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังยืนประจันหน้ากันจู่ๆก็มีใครบางคนพูดขึ้นช้าก่อนน้ำเสียงกังวานใสทุกคนเพ่งมองที่แท้ก็คู่ร่วมบำเพ็ญอายุน้อยของจี้เซียวผู้นั้นไม่มีใครคาดคิดว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาจะกล้าปริปากพูดสายตาของทุกคนจับจ้องไปยังคุณชายน้อยในอาภรณ์ผ้าดิ้นใบหน้าสีขาวซีดขาวกำลังคล้ายกำลังหวาดหวั่นผู้นั้นข้าบำเพ็ญเพียรคู่กับเขาเขาเคยทิ้งถ้อยคำสั่งเสียไว้ว่าจริงๆว่า หลังเขาบรรลุมรรคผลขึ้นสู่แดนสวรรค์กระบี่เล่มนี้จะมอบมันให้กับอนุชนรุ่นหลังที่มีฝีมือโดดเด่นพวกท่านต่างเป็นความหวังและอนาคตของแดนมนุษย์กระบี่วิเศษมอบให้ผู้กล้าผู้มีความสามารถ มิจำกัดอยู่ที่พรรคใดสำนักใดมีคนคิดหรือว่าหันซานเตรียมการจัดการไว้ก่อนแล้วทว่าพวกเขากับเจ้าสำนักต่างมีสีหน้าตะลึงพรึงเพริด ถามอย่างประหลาดใจวาจานี้จริงแท้กระนั้นหรือแน่นอนข้าขอสาบานด้วยเกียรติของคู่ร่วมบำเพ็ญของข้าทันทีที่เขากล่าวจบเสียงก้องกังวานของใครบางคนก็ดังขึ้นในเมื่อเจินเหรินพูดเองว่าไม่จำกัดพรรคใดสำนักใดเช่นนั้นพวกเราก็สมควรทำตามคำสั่งเสียของเขา เมิ่งเสวียหลีเอ่ยขึ้นคู่ร่วมบำเพ็ญของข้าเคยกล่าวเอาไว้ ยามนั้นเขาตั้งกฎแดนสนธยาฮั่นไห่ไว้ ก็เพื่อคัดเลือกอนุชนรุ่นหลังผู้มีความสามารถ ผู้คนบนหันซานต่างมีสีหน้าซับซ้อนเจ้าสำนักถอนหายใจกล่าว ที่อยู่ในใจของจี้เซียวคือทั่วล่าไม่แน่ว่านี่อาจเป็นถ้อยคำสั่งเสียที่เขาเคยกล่าวเอาไว้จริงๆ หกสำนักใหญ่ต่างไม่มีใครยอมใคร เดิมสำนักหันซานเตรียมการทำลายกระบี่ไว้ก่อนแล้ว แต่นึกไม่ถึงว่าจู่ๆจะมีทางเลือกให้ตัดสินว่ากระบี่วิเศษควรอยู่ในมือผู้ใดอย่างเปิดเผยยุติธรรมเกิดขึ้นอีกหนึ่งทาง 100 ปีก่อนหลังศึกระหว่างมนุษย์และมารสิ้นสุดจี้เซียวมิปรารถนาจะเห็นมนุษย์ขัดแย้งกันเอง จึงกำหนดให้ทุกๆ 20 ปีใช้แดนสนธยาฮั่นไห่เป็นลานประลองโดยมีสานุศิษย์ฝีมือโดดเด่นของสำนักต่างๆเข้าร่วม ในที่สุดพวกเขาก็ตกลงยึดเอาการประลองเป็นตัวตัดสินแบ่งทรัพยากรที่ใช้ในการบำเพ็ญเพียร รวมถึงธาตุวัตถุล้ำค่าไร้เจ้าของสิทธิ์ในการขุดเหมืองศิลาศักดิ์สิทธิ์และอื่นๆทุกๆ 20 ปี ด้วยชื่อบารมีของจี้เซียวไม่มีผู้ใดไม่ทำตามการต่อสู้ทำลายกันเองในแดนมนุษย์ลดลง การประลองแดนสนธยาฮั่นไห่ก็มีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เจ้าสำนักหันซานประกาศก้องทุกท่านทุกท่าน การประลองในครั้งถัดไปจัดขึ้นในวสันต์แรกของปีหน้า ถึงยามนั้นหันซานยินดีมอบอุษาไร้เขตขันเป็นรางวัลให้แด่ผู้ชนะ บรรยากาศเคร่งขรึมถูกทำลายแต่ละสำนักต่างพากันส่งเสียงเกรียวกราว ทำเช่นนี้ไม่รีบเร่งทำลวกไปหน่อยหรือไรหันซานตัดใจได้จริงเหรอ ก่อนหน้านี้เพื่อกระตุ้นให้คนหนุ่มสาวเข้าร่วมการประลองทางสำนักเองก็ได้นำโอสถนำของวิเศษต่างๆมาเป็นรางวัล แต่ว่าเรื่องในวันนี้มิใช่เรื่องล้อเล่นผู้ชนะจะรับสืบทอดอาวุธวิเศษของจี้เซียวกระบี่อุษาไร้เขตขันที่เป็นหนึ่งไม่มีสอง สามี จู่ๆเมิ่งเสวียหลีก็เดินออกจากฝูงชนแสดงคารวะต่อหน้าป้ายวิญญาณของจี้เซียว ความปรารถนาของท่านบรรลุแล้วขอท่านพี่ไปสู่สุคติเถิด เห็นเขาท่าทางเศร้าโศกรันทดสองตาเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา รูปร่างบาบบางเซสุดเจียนลมเช่นนั้นทุกคนต่างก็พากันนิ่งเงียบจนพูดอะไรไม่ออก เมิ่งเสวียหลีคิดโชคดีที่เซียนหมิงไม่อยู่ที่นี่หาไม่แล้วเขาต้องถ่มน้ำลายรดหน้าข้าเป็นแน่ จี้เซียวก่อนไปท่านบอกว่ากลับมาคราวนี้จะมอบของขวัญให้ข้าชิ้นหนึ่ง ใครจะรู้ว่าพบกันครานั้นจะเป็นการจากลาแยกกันอยู่คนละภพ ของขวัญอันใดข้าล้วนไม่ต้องการ ข้าขอแค่ความคิดถึงให้ข้าเท่านั้นก็พอ ถ้อยความที่เขาเอ่ยออกมาแม้จะฟังดูไร้เดียงสาแต่ด้วยความที่เขาอายุยังน้อยท่าทีไร้เดียงสาที่เผยออกมาให้เห็นกลับทำให้ทุกคนต่างพากันซาบซึ้งเหล่าอาวุโสบนเขาหันซานล้วนแอบนึกทอดถอนใจเจ้าสำนักเองก็รู้สึกรันทดยามนี้สายเก่าของหันซานรวมตัวอยู่พร้อมหน้าร่วมขับขานบทความไว้อาลัยชั้นยอดบทแล้วบทเล่า ทว่าหากจะพูดถึงว่าผู้ใดระทมทุกข์เพราะการจากไปของจี้เซียวด้วยใจแท้จริงไร้สิ้นความคิดอื่นแอบแฝงแล้วละก็ เกรงว่าจะมีแค่เพียงนับนิ้วเท่านั้น คู่ร่วมบำเพ็ญไม่เป็นล้อเป็นพายของจี้เซียวผู้นี้นับเป็นผู้มีความจริงใจสูงสุดน่าเวทนาเป็นที่สุดทว่าเขากลับได้ยินเมิ่งเสลียหลีกล่าวว่าข้ายินดีเข้าร่วมการประลองหันไห่ในปีหน้า หากสามารถเอาชนะเอากระบี่ประจำกายของท่านกลับมาได้การบำเพ็ญของท่านข้าย่อมไม่สูญเปล่าเสียงฮือฮาดังขึ้นอีกคราเจ้าสำนักรีบเดินขึ้นหน้าประคองเมิ่งเสวียหลีลุกขึ้นกระซิบตำหนิเขาเบาๆเหลวไหลนะการประลองหาได้ง่ายได้อย่างที่เจ้าคิดไม่หากแต่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายผู้อาวุโสแห่งเขาหันซาที่พยายามแก้ไขสถานการณ์อาวุโสเมิ่งเพียงพลั้งเผลอชั่วครู่เท่านั้นไม่อาจนับเป็นจริงได้ เมิ่งเสวียหลียิ้มรันทดออกมาคราหนึ่งคู่ร่วมบำเพ็ญข้าสิ้นชีพมรรคาสูญข้าตามเขาไปอีกคนแล้วจะเป็นอย่างไร แขกเหรื่อทั้งหลายต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาลืมแม้แต่จะค่อยผ่อนเสียงพูดคุยกัน เพียรบำเพ็ญของเขาอ่อนด้อยแต่ใจคอกลับเด็ดเดี่ยวเช่นนี้มิเสียแรงที่อริยกระบี่เอ็นดูเขายิ่งนัก เหตุใดต้องเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆด้วยข้าได้ยินมาว่าตลอด3 ปีเขาไม่เคยย่างเท้าออกมาจากยอดเขาชางซุนแม้เพียงก้าวเดียว มิน่าได้ถึงได้ไร้เดียงสาโง่งมเช่นนี้เมิ่งเสวียหลีไม่หวั่นไหวเขายืนตัวตรง